ทุกคนมีความลับจะมาเมาค่ะทุกคนความลับที่แบบโลกยังไม่รู้คือรถไฟรางคู่ทุกคนเลทรอบที่สามแล้วทุกคน ว้ายตายแล้วจะมีไว้ทำไมนี่คือสถานีทุ่งสงทุกคนเดี๋ยวจะเล่าเรื่องเด็ดให้ฟังเรื่องรปภมันแอบไปนอนที่ไหนไม่รู้แล้วก็กลับมาก็มาไล่ผู้โดยสารไม่ให้นอนฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะอีกรอบหนึ่ง จะเมาส์มอยนะฮะนี่คือสถานีทุ่งสงนะทุกคน ไปดูรถไฟทุ่งสงกันนะ ไปดูกันทุกคนเลทรอบที่สามแล้วฮะรถไฟ ตอนแรกเจ็ดโมงครึ่งก็เป็นเจ็ดโมงสี่สิบตอนนี้จะเป็นแปดโมงนะฮะ นี่ฮะ จะเห็นวัดนะเนี่ย วัดจะอยู่ตรงด้านนี้ นี่ฮะมาดูตารางรถไฟกันนะฮะ เห็นไหมนี่นี่นี่ จริงๆมันจะต้องเจ็ดโมงครึ่งใช่ไหม จากกรุงเทพไปนครศรีธรรมราชมีขบวนเดียว เห็นไหมฮะเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็เลื่อนเป็นเจ็ดโมงสี่สิบ นะตอนนี้เป็นแปดโมงสี่นาทีเห็นไหมลูก เห็นไหมทุกคน นี่ฮะรถไฟไทยเจริญนะฮะ เจริญมากค่ะ นี่ขนาดมีรางคู่นะฮะ แทนที่จะดีขึ้นนะเลทรอบที่สามนะฮะ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าเติมน้ำมัน เลทเพราะเติมน้ำมันเลทเพราะผู้โดยสารขึ้นลง เยอะอะไรเงี้ยนะฮะนี่รอบสามแล้วค่ะ เลื่อนรอบที่สามแล้วนะฮะเวลา นี่ขนาดมีรถไฟรางคู่นะฮะทุกคน รถไฟรางคู่นะฮะ นี่ฮะรถไฟไทยจะเป็นแบบนี้ นะฮะน่ารักมากค่ะ รถไฟไทยจะน่ารักมากนะฮะ เลิศค่ะแถมเวลาให้นะฮะ แล้วก็นี่ฮะความปลอดภัยเห็นไหมฮะเมื่อคืนเรามาตีสองครึ่งเลทประมาณครึ่งชั่วโมง นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่ง ที่นั่งรักษาความปลอดภัยแล้วข้างในก็จะแบบมีคนนอนนะฮะเพราะว่าคนง่วงไงก็รอรถไฟเที่ยวต่อไปตีสองตีสามกว่าจะรถไฟมาเที่ยวหนึ่งเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างเราเนี่ยเราก็นอนตอนตีสี่ครึ่งหกโมงครึ่งมีรปภมาปลุกค่ะ ห้ามนอนห้ามนอนตรงนี้เขาไม่นอนเมื่อกี้คนนอนกันสามสี่คนเขาไม่มาไล่แสดงว่ารปภไม่รู้หายไปไหนฮะ แล้วหกโมงครึ่งกำลังจะมีคนเข้ากะมาไง ต้องรีบมาปลุกมาทำงานแต่ตัวเองช่วงเวลานั้นเนี่ย ตีสองตีสามเนี่ยไม่มีรปภฮะทุกคน นี่ฮะชุมทางทุ่งสง ไม่มีรปภแต่ถ้ามีเขาก็ต้องเห็นเรานอนกันใช่ไหมฮะผู้โดยสารนอนตอนตีสามกันนะตั้งสี่คนทำไมไม่มาไล่ถูกป่ะเรามานอนตอนตีสี่เพราะว่าเมื่อคืนไปตลาดไปไปกินขนมจีนแล้วก็ไปนอนตรงวินมอเตอร์ไซค์เล่นๆประมาณนี้เหมือนกับแบบยุงเยอะว่ะอันนี้ก็มานอนตรงนี้ดีกว่าเห็นคนนอนกันเยอะๆเราก็นอนบ้าง ปรากฏมันรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งรปภมาไล่ฮะ บอกว่าไม่ให้นอนเมื่อกี้คนนอนกันมันไปไหนอะตอนที่คนนอนกันเยอะๆอะไม่มีคนนั่งตรงนี้ด้วยตีสามเมื่อคืนนี่ฮะข้างในจะเป็นที่นั่งเห็นไหมฮะนี่ ที่นั่งที่นอนคนก็เลยนอนข้างในเห็นไหมฮะยุงก็ไม่มี ยุงจะไม่มีนอนสบายมากๆเลยนะฮะ นี่ฮะ นอนสบายมีความสุขนี่ฮะเย็นสบายนี่ฮะ ที่นอนนี่คือก็จะมีคนนอนตรงไม้แล้วก็ตรงเก้าอี้ตรงนี้สามสี่คน แต่ถ้าก็ตรงไปตรงนี้ก็จะเป็นตลาด ตลาดทุ่งสงตลาดสดเห็นตรงนี้ไหมฮะเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะฮะ เราก็อาจจะไปนอนตรงนั้นปรากฏยุงเยอะชิบหายทุกคน แต่ตรงนี้จะมีโรงแรมชิโน่นะฮะ แต่มันตีสามแล้วจะไปเปิดนอนได้ยังไงถูกปะ สามสี่ชั่วโมงก็ไม่สมควร จะไปเปิด โรงแรมนอนก็รอรถ อยู่ตรงนี้เลยเพราะก็ไม่แปลกที่มีผู้โดยสารจะนั่งรอแล้วก็นอนเพราะว่าตีสามไหมฮะ นะฮะสบายสบาย เนี่ยฮะเล่าสู่กันฟังฮะทุกคนสนุกสนานนะน่ารักฮะ นะฮะชีวิตของ รถไฟไทยแล้วก็รักษาความปลอดภัยไทย นะฮะ ชุมทางทุ่งสง ทุ่งสงก็จะมีที่เที่ยวเยอะนะ อันนี้มีเป็น คำขวัญประจำจังหวัด วัดเอ่อนี่วัดมหาธาตุอยู่อำเภอเมืองนะฮะอยู่ในตัวเมืองเลยนครศรีแต่ถ้าเป็นทุ่งสงก็จะเป็นถ้ำตลอดงามตระการอุทยานน้ำโยงน้ำตกโยง โรงงานมากมีสถานีชุมทางศูนย์กลางราชการทรงประทานพระคู่เมือง หรือเรื่องแม่กวนอิมทุกคน น้ำตกโยงเขาจะดังมากอะทุกคนน้ำตกโยงนี่นี่ รูปของน้ำตกโยง นี่ฮะ สวย โอ้ยน้ำตกโยงสวยมากทุกคน เลิศมากเล่าสู่กันฟังฮะ นะฮะ